ว้าวลูกชิ้น ลูกชิ้น ดูดิเพื่อนๆลูกชิ้นน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้อันนี้ไข่อันนี้ไข่ป่ะครับตัวไข่เหรอ อ๋อไข่ทุกตัวอืม น่ากินจังเลย เพื่อนมาดูนกกระทา เราจะซื้อนกกระทา นกกระทาย่าง สีสันน่ากินมากเลย สามตัวร้อยเพื่อนๆนี่ตัวละตัวละสามสิบพี่น้องวัฒกูสุขคนวันนี้ก็มาพอกันกับช่องบัวเพียร Channel วันนี้ไป เที่ยวงานเสรีไทย สี่สิบเอ็ด พี่น้องไปกันหลายคนอยู่ มีนักเกตมีสตองมีอ้อยแล้วก็น้องชันเดย์นี่นางเอ้ยโมเมนต์นางว่าว่าพิษนี่ย่างเลยนี่พี่น้องน้องชันเดย์นี่ สวัสดีค่ะด้วยเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปเที่ยวงานไปขึ้นรถเมล์อยู่ถนนใหญ่พุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวไปฮอดงานพุ่นนะพี่น้อง ที่ไทยเบิ่งอีกรอบนึงตอนนี้ก็กำลังย่างไปอยู่ย่างไปขึ้นรถเมล์พี่น้อง ไปพ่อตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้างานแหละพี่น้องนั่งรถแท็กซี่มาบ่ได้นั่งรถเมล์หรอกหารถเมล์มันเหิงหลายเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งในงานเลยพี่น้อง เข้าไปลองพี่น้องปลาหมึกโอ้โหปลาหมึก งานนี้มีจนฮอดลอยกระทงพุ่นละพี่น้องเอ้ย คนขายของหลายเลยนี่ เวทีแต่ว่าเขา บ่ทันได้ขึ้นเล่นนักร้องในวันทันมาเข้ามาฮอดกับประมาณห้าโมงสี่สิบเกือบสี่หกโมงแล้วพี่น้องโอ้คนขายของหลายเลยพี่น้อง คนขายของเดี๋ยวยางเลาะ พวกนักเกตพวกไอ้อ้อยเขาไปก่อนเลย ยางตามหลังเข้าไปว่าคนกับท่านได้มาหลายปานใดหรอก เพราะว่า มันบ่ทัน คำนักร้องกับอีกอย่างนักร้องกับบ่ทันมาพี่น้องโอ้มีแต่คนขายของหลายดิ ขายของใส่ ลอยกระเขาเปิดจนฮอดบ้านลอยกระทงหมดนะพี่น้องเอ้ยนี่นี่ วันนี้ ลำไยมาแล้ว งานปลาลูกโป่งอันนี้จะเป็นของเล่นพี่น้อง ของเล่นนี่ไง ขาอันนี้เป็นของเล่นเด็กตอนนี้นักร้องเขาบ่ทันมาดอกพี่น้องเพิ่งสี่ห้าโมงกว่า เออถ้านักร้องมาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มมาเลยพี่น้องเออนักร้องมา อย่างรอต่อพี่น้อง อย่างรออย่างรอ มาไวโพดมาแต่หัวคำโพด มาคนมันกับว่าท่านร้ายพวกบันไดหรอกมาก็ได้พวกเคสโทรศัพท์
โทรศัพท์สองชิ้นร้อยเดียว
เคสโทรศัพท์
บาท แวะเข้ามาดูเข้ามา
ขายของขายเสื้อผ้า
เคสโทรศัพท์สองชิ้นร้อย
ขายเสื้อผ้า
ฟิล์มกระจกสี่บาท
เลือกเสื้อผ้า
ก่อนได้นะคะ
งานนี้จัดพอจนฮอดมือลอยกระทงคุณพี่น้องเลย
บาท
ขายของพวกเครื่องไส้
แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันกันก่อนได้นะคะ
พอนักร้องมากอ่ะ อยู่ในเต็นท์นั่นแหละต้องซื้อบัตร
เคสโทรศัพท์สอง
เดี๋ยวเอาเบิ่งบอลเขาขายบัตรพี่น้องบอลทางเขา แต่ว่าพอนักร้องมากแล้วเขาจะให้ซื้อบัตรเขาพี่น้องนี่บอลนี่พี่น้องบอลเขาขายบัตร ร้อยสี่สิบบาท มื่อนี้ลำไยมากมื่อนี้นี่เด้ทางเขาเขาไปข้างในเนี่ย แต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนพี่น้องเลย รอเบิ่งเขาขายของแล้วก็ ย่างหาซื้อของกินพี่น้อง ย่างรอไปเรื่อยๆพี่น้องเลย
เคสโทรศัพท์สองชิ้นร้อยเดียว
ซื้อยัง
เคสโทรศัพท์สองชิ้นร้อยเดียว
ซื้อกางเกง
ฟิล์มกระจก
อ๋อมาดูร้าน
บาท
เสื้อผ้าขายกางเกง
เข้ามาดูเข้าชมกันก่อนได้
เออสวยสวยสวยเมียซื้อเสื้อผ้าพี่น้อง งามอยู่ถามมางามมองงามอยู่ เอออันนี้ทรงผู้หญิงผู้หญิงใส่เขาใส่กันเออแบบผู้หญิงผู้หญิงสวยดี โอ้ขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าส่วนมากมีแต่ของผู้หญิงกันเลยของผู้ชายก็มีนี่ไงเรามองไม่เห็น อันนี้ก็เป็นของผู้ชายโอ้เสื้อโอ้เสื้อสวยนะเนี่ย เสื้อสวยเสื้อสวยเออก็สวยดีนะ เดี๋ยวเราจะเลือกดูสักตัว โอ้สีสวยเพื่อนๆดูดิโอ้เสื้อสวย ตัวละร้อยนี่ไงป้ายตัวละร้อยเออเราคิดว่ามีแต่ของผู้หญิง นี่ไงโอ้เสื้อเนี่ย ของผู้ชายเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัว เลือกเสื้อผ้าก่อนเพื่อนๆมีแต่ตัวสวยๆโอ้สีสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่แพงมากตัวละร้อย นี่พี่น้องได้เลย สามโตสามสี ตัวละร้อย งามเลย ไม่แพงมาก เออพอดีพอดีเราเลือกได้แล้วสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ยังไงเพื่อนๆเรามาจ่ายตังค์แล้ว เสื้อเราจ่ายตังค์แล้วสองคน มาเที่ยวงาน เห็นของสวยๆงามๆก็เลยซื้อเออแต่ว่าตัวละร้อยไม่แพงนะนี่เพื่อนๆใส่กระเป๋ามาเรียบร้อย พี่น้องตุ๊กตา ตุ๊กตาเป็นแบบอ่า เป็นเบอร์ เจ็ดเบอร์ยี่สิบบาทนี่ไงเบอร์ ถ้าเราเราจะซื้อเบอร์เจ็ดเบอร์ยี่สิบบาทถ้าเราแกะมา ตรงเบอร์ไหนก็เราก็ได้ตุ๊กตาเบอร์นั้น นี่เบอร์ตุ๊กตาเห็นไหมเพื่อนๆตามเบอร์เลย ตามหมายเลข
หาดูเด้ ได้เลยจ้ะ
ได้เท่าไหร่เบอร์ไหน นี่ไงได้แกะมาดูเบอร์แล้วเพื่อนๆนี่ไง โอ้ยกล้องไม่โฟกัสกล้องไม่โฟกัสถ้าเราแกะเบอร์ขึ้นมาเราเจอแบบนี้ เลขเก้าสองสี่อ่ะเบอร์ที่เราซื้ออ่ะเจ็ดเบอร์ยี่สิบ เราก็ได้ตุ๊กตาลูกนั้นเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยหาพ่อเอ็นได้เบอร์อะไร
มีหลายเบอร์ห้าศูนย์ห้าอีกลองหาดูสิ
ห้าศูนย์ห้า เห็นไหมเพื่อนๆห้าศูนย์ห้าเดี๋ยวเราไปหาตุ๊กตา ห้าศูนย์ห้า ห้าห้าศูนย์ห้า อ้าว มันไม่เห็นมีเลย ไม่รู้มันมีไหมเนี่ย ห้าศูนย์ห้า
อะไรเพิ่มอีกไหม ปลาต่อได้นะปลาต่อได้นะ
ไม่เห็นมี ศูนย์นะหาเบอร์ก่อน
เอาดอกเดียวเลือกได้เลยครับดอกเดียวเลือกได้เลย หนึ่งดอกยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบบาท
หาไม่เจอหรอกเพื่อนๆเนี่ยถ้าหาไม่เจอหมายเลขเนี้ยเนี่ย เนี่ย เราก็ไม่ได้เนี่ยห้าศูนย์ห้านี่ที่เราจับมาเนี่ย ถ้าไม่เห็นหมายเลขนี้เราก็ไม่ได้ไม่น่าจะมี เราก็ เหมือนซื้อหวยเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย ไม่มี หาไม่เห็น ทำกันหาอยู่นะเนี่ยไม่เห็นมีเลย ไม่มีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ไม่เอาเราเดินไปต่อ เดินไปต่อเดินไปต่อ เขาได้เงินไปยี่สิบบาทแต่ไม่ได้ เหมือน เหมือนอะไรนะเหมือนซื้อหวยเลยทำแบบเนี้ย มันไม่มีหมายเลขที่เราได้ไงก็ไม่ได้ โอ้ยลูกโป่งอันนี้เขาเขาเขาเล่นเขาเล่นแบบไหนวะเนี่ย เออเด็กน่าจะชอบนะเนี่ยแบบเนี้ย ชอบแน่ๆเลย เออ สวยงามไหม น่าจะ เกี่ยวกับตุ๊กตานี่แหละถ้าเล่นได้ อันนี้ยิงปืน ปาลูกโป่ง หนึ่งหลอกยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบบาท ปาลูกโป่ง นี่ไงเพื่อนๆ ตุ๊กตา ก็ได้ตามไซส์ นี่ไง ไข่ มีรางวัลทุกลูกสามลูกห้าสิบบาท ตักไข่เพื่อน อ๋อสามลูกห้าสิบแล้วเราจะมาปาลูกโป่งพี่น้องนี่ลูกโป่ง โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
แล้วก็พุ่งไปตรง
โอ้ เดี๋ยวไปแก้มืออีกพี่น้องไปปาลูกโป่งอีกก่อนไปตามมาตามมา อ่ะพี่แก้มือใหม่อีก
ๆง่ายๆเองพี่มันอยู่ที่มือเรา
โอ้
ยาวๆเลย
สามลูกห้าสิบแก้มือใหม่ เอาเปลี่ยนช่องดีกว่า เอานี้ดีกว่า ทำยังไงนะอย่างนี้เหรอ เอาจน อ่า
ไม่น่าสนเลย ไม่น่าสน
โอ้ยสองลูก
สองดอกได้นี่
ได้ได้ไหนครับ
ได้นี้ครับ
อันนี้เหรอ
ได้พี่
อ๋อดึงเลยใช่ไหมครับ
ดึงเลย
อ๋อ ไอเต่าเต่า เอาไว้ให้เด็ก ไปไปดูอย่างอื่นต่อ อ่ะมาไป แตกสองดอก นะ
ได้มีรางวัล
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่รู้อะพี่เปลี่ยนได้ไหม
อะไร อ้าวเอาเปลี่ยนได้เอาไหนอ่ะเอาไม่ไม่บอกอ่ะ เอาแล้วเราจะเอาไหนอ่ะ
ตัวอะไร
เอาโอ้ยเอาไหนนี่เหรอ
เลือกได้หมดเลือกได้หมด
นี่เหรอ เอานี่นะดึงแล้วนะ เออเอานี้ครับผมครับ
โอเคครับ
อะไรก็ไม่รู้นี่ดูดิเพื่อนได้ได้ก็ไม่รู้ไม่รู้ชื่อ ไปไปรู้อย่างอื่นต่อโน่น นักเกตกินเนื้อย่างแล้วกับน้องชันเด เด กินอะไรอ่ะ เอ๊
วอร้อยเดียว
มดดอยหนึ่งให้น้องเดนี่ไง เอามากินหมูกระทะพี่น้องนั่งอยู่เด่น แต่ว่า เขายังไม่ทันเอามานี่เอามาแล้วเดี๋ยวให้ดู นี่พี่น้องหมูกระทะ หมูกระทะแปดสิบเก้าบาท มีน้ำจิ้ม มีผักเท่านี้นะพี่น้อง อะไรก็จะเป็นเตาย่าง ไม่ได้กินให้อิ่มหรอกพี่น้อง กินพ่อมีแห้งยางเลาะในงาน เพราะว่าต้องมีอย่างอื่นไปซื้อกินอีกนะก็เลยกินตำนี้ก็พ่อแหละกำลังย่างพี่น้อง หมูกระทะแปดสิบเก้าบาท นี่ไง มีหมูอย่างเดียวเลย ตอนนี้กำลังย่างอยู่ ย่างหมูยังบ่ทันสุกอยู่น้ำมากินน้ำทาพี่น้อง กินน้ำทา
กันจ้า อย่างงานนี้กินหมูกระทะ มาสุดๆจ้า
เดี๋ยวให้เบิ้งหมูกระทะอีกเนี่ยหมูกระทะ ใกล้ที่สุกแล้วพี่น้องใกล้จะได้กินแล้ว ย่างใหม่เพื่อนเลย นี่พี่น้อง น้ำจิ้มเนี่ย ลุย อืม ห่อห่อห่อ ครับ อืมกินหมูกระทะแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี่พี่น้อง พากันกินแล้วแหละ เดี๋ยวไปย่างรอเบิ่งของกินอย่างอื่นต่ออีกพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องเขาจัดเป็นสูตรเป็นสูตรไว้หมูกระทะ ร้านที่เขากินบางหนึ่งนี่แหละ ขายกับข้าว อ๋อนี่ไงอ้อย ไปซื้อลูกกระทาดีกว่าโอ้นี่ของกินยำปูม้า ยำ โอ้มี ยำทะเลมาดูนกกระทา เราจะซื้อนกกระทา นกกระทาย่าง เนี่ย อันนี้ย่างสุกแล้ว สีสันน่ากินเดี๋ยวเราจะซื้อ สักสองตัว ตัวเท่าไหร่พี่
สามห้าสามตัวร้อยค่ะ
อ๋อ เอาเอาเอาสามตัวเลยไหม
อ้าว ไม่รู้ที่ไม่ใกล้นั่นแหละ
ตัวละสามห้า
คอยบอกกินไง
เดี๋ยวงั้นเอาเอาเอาสามตัวเลยพี่ ซื้อไปกินกับข้าวก่อน ยังไม่มีกับข้าวที่บ้านเดี๋ยวมาเที่ยวงานต้องซื้อกับข้าวกลับไปด้วย เราซื้อสามตัวสีสันน่ากินมากเลย สามตัวร้อยเพื่อนๆนี่ตัวละตัวละสามสิบห้าบาทสามตัวร้อย นี่โอ้ปลาหมึกเพื่อนๆดูดิโอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาเวลา
ตัวเท่าไหร่ยี่สิบเนี่ยอ้อยอ้อยเอ็นซื้อไหมเอาไหม ไม่ลองดูเหรอ เนี่ยตัวละยี่สิบบาทเนี่ยเราจะซื้อ อยู่เพื่อนๆเนี่ย น่ากินนะ สีสัน ดู หมึกไข่ ยี่สิบบาท สีน่ากินมากเลยโอ้ดูดิ สีสันน่ากินจังเลยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เรากำลังกำเลือกอยู่ จะเอากี่จะเอากี่ไม้เนี่ย เออว่าเอาเอาสามไม้ เอาเลือกเลยเลือกเลย สีสันน่ากินจังเลย
ไม่เอาเหรอเนี่ย
นี่ โอ้อันนี้ไข่อันนี้ไข่เปล่าครับตัวไข่เหรอ อ๋อไข่ทุกตัวอืม น่ากินจังเลย
แยกไว้ได้ไหม
นี่เรากำลังจะจ่ายตังค์ ขาเขาเอาให้แล้ว โอ้โหดูที่น้ำจิ้ม สุดยอดเนี่ยแม่ค้าจัดใส่ถุงให้เรียบร้อย นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ ซื้ออย่างอื่นก่อน โอ้นี่แมงแมงรู้มาดูแมงกันเพื่อนๆดูดิ อันนี้ตัวอะไรมั้ยเนี่ย อันนั้นแมงจีนูน อือหือนี่ของน่ากิน อันนี้เป็นตัวหนอน จิ้งหรีดทอด โอ้ของทอด ซื้อปะเนี่ยใครซื้ออะ ซื้ออะไร อ๋อซื้อปูทอด นี่ไงพ่อค้าเขากำลังใส่ อืมเนี่ยกำลังรอยืนรออยู่รอคิวอยู่ โอ้เขียดทอดก็มี โอ้ ปูทอด โอ้อันนี้อันนี้ตัวอะไรอะพ่อค้า เนี่ย อ๋อตับเต่าอ๋อตับเต่าเพื่อนๆอืม น้องสาวซื้อตับเต่าเพื่อนๆ ซื้อกี่บาทอ่ะ อ๋อ โอ้ไข่ทรงเครื่อง อืม โอ้ไข่ทรงเครื่อง อันนั้นเป็นเตาย่างเขา นี่ นักเกียรติเอากี่ไม้เนี่ย ไม้เดียวไม้ละกี่บาทนะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอ๋อ ว้าวลูกชิ้น ลูกชิ้น ดูดิเพื่อนๆลูกชิ้นน่ากินจังเลยอ่ะ แบบเขาราดน้ำจิ้มไว้แล้วอ่ะ สุดๆเลยอ่ะ อันนี้แบบยังไม่ได้ราดน้ำจิ้ม
ค่ะคุณร้อนๆเลยค่ะ
โอ้
ทานมาเร็ว สั่งกันได้เลือกกันได้
อันนี้เป็นผัด ผัดไทยผัดหมี่
เลือกเลยค่ะ
โอ้ สีสันน่ากินเดินหาซื้อของกินต่อ ของกินเยอะแยะเพียบ มาเที่ยวงานนี่ก็คงจะหมดหลายบาทอยู่นะ เห็นอะไรก็อยากกิน มันน่ากินเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยเพื่อนๆนี่ ผัดไทย ผัดหมี่เป็นร้านขายน้ำ น้ำแตงโม น้ำมะพร้าว
นมมะพร้าวแก้ว
อันนี้น้ำมะพร้าวแก้วละยี่สิบบาท มีหลายน้ำน้ำสตรอเบอรี่น้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อนๆมีหลายน้ำ ตามนี้เลย แต่เราซื้อน้ำมะพร้าวนี่น้ำมะพร้าวแก้วละยี่สิบบาท ว้าวลูกชิ้นลูกเบลอเลย ลูกชิ้นมีแต่ลูก ใหญ่ๆโอ้โหราดน้ำจิ้มไว้ น่ากินมาก อืมดูดิเพื่อนๆจะกลับกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ อ่าเราจะกลับเราไม่ได้อยู่ถึง นักร้องมาเลยเพื่อนๆกินหมูกระทะเสร็จเดินดูรอบๆงานยังไม่ได้ดูนักร้องเลย นักร้องยังไม่ได้มาเลย เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขั้นไทยมากกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี